นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมีกี่ประเภทนะ
สาม
สามประเภทหนึ่งคือ
กล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจ
กล้ามเนื้อลายเรียบใจลายเรียบใจนี้กล้ามเนื้อชนิดไหนที่ระบบประสาทควบคุมได้
เรียบ
กล้ามเนื้อลาย
กล้ามเนื้อ
หัวใจ
กล้ามเนื้อที่ระบบประสาทควบคุมได้คือกล้ามเนื้อลาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาคิ้วแขนขากล้ามเนื้อลายควบคุมได้กล้ามเนื้อหัวใจคือกล้ามเนื้อตรงไหน
กล้ามเนื้อหัวใจอยู่ตรงหัวใจ
ตรงหัวใจส่วนกล้ามเนื้อเรียบอยู่ตรง อวัยวะนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนต่อเนื่องจากกล้ามเนื้อนะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องระบบกระดูกและระบบข้อต่อ กระดูกและข้อต่อของเรามีความสำคัญไหมนักเรียนคิดว่า
มี
มีความสำคัญ กระดูกและข้อต่อจะอยู่ข้างในของอะไร ของอะไร
ของแข็ง
ข้างในของกล้ามอะไร
กล้ามเนื้อ
จะอยู่ข้างในของกล้ามเนื้อซึ่งจะมีความสำคัญเป็นอย่างมากนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูซิว่ามันมีความสำคัญและมีหน้าที่อะไร กระดูกของคนเรานะครับมีหน้าที่ก็คือ จะช่วยยึดเกาะ กล้ามเนื้อและเอ็น กล้ามเนื้อและเอ็นช่วยยึดเกาะ กล้ามเนื้อและเอ็นเอ็นอยู่ตรงไหนครับ ตรง
ตรงแขน
บริเวณแขนตรงบริเวณข้อต่อนะครับเอ็นบริเวณข้อต่อ ช่วยในการยึดเกาะนะครับยึดเกาะเกิดการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆในร่างกาย ส่วนต่างๆในร่างกาย ช่วยในการทรงตัวอันนี้เขาเล่นอะไรครับ
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดในการทรงตัวกีฬาอะไรบ้างที่มีการทรงตัว
ฟุตบอล
ฟุตบอลก็ต้องทรงตัวเลี้ยงลูกบอล บอลเล่ทรงตัวเวลา under บอล อะไรอีกกีฬาอะไร
กีฬา
โอ้วิ่งก็ใช่ ทุกชนิดกีฬามีการทรงตัวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเปตองก็ทรงตัวเวลาจะโยนต้องทรงตัว
ก็
ปึ๊บ แต่ก็ยิ่งเล่นขาเดียวยิ่งจะต้องใช้ในการทรงตัว ต่อไป3เก็บแคลเซียมเก็บแคลเซียมเพื่อที่จะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อาหารชนิดอะไรที่มีแคลเซียม
ปลา
ปลาอะไร
ไก่ปลาทู
ปลาทูได้ไงปลาอะไร
ปลาแซลมอน
โอ้ ปลาเล็กปลาอะไร
ปลาเล็กปลาเล็กปลา
ปลาเล็กปลาน้อยแล้วอะไรอีกที่เรากินเกือบทุกวันอ่ะ
นมจืด
นมจืด นมจืด อกไก่อกไก่มีอะไร
มีโปรตีน
ไขมัน
มีโปรตีนเห็นไหมเวลาเขาเล่นกล้ามเขาจะ กินอกไก่กินเวย์โปรตีนนะครับ สี่ป้องกันอวัยวะภายใน ป้องกันก็คือเนี่ยก็คือจะเป็น อวัยวะของเราอวัยวะของเราเป็นกล้ามเนื้ออะไรนะ
กล้ามเนื้อ เรียบ
กล้ามเนื้อหัวใจ
อวัยวะของเราเป็นกล้ามเนื้อเรียบ กระดูกเนี่ยจะป้องกันอวัยวะภายในคือป้องกันกล้ามเนื้อเรียบนั่นเองแล้วจะเป็นหัวใจปอดป้องกันอันตรายนะครับ ต่อไปสุดท้ายผลิตเม็ดเลือด ผลิตเม็ดเลือด อันนี้ง่ายมากเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะมาทดสอบความไวของ กล้ามเนื้อและก็ประสาทสัมผัสของพวกเรา ทั้งหมดยืดตัวตรง ยืดตัวตรงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เข้าระบบ3 4
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
1 2 3 4 5เฮ้
ต่อไปครูจะสั่ง จับอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นจับหัว จับไหล่ จับเอว หัวไหล่เอว พร้อมจับหัว ไหล่ ไหล่ เอว เร็วๆนะหัว ไหล่เอว เอว ไหล่เอว เฮ้ยจ้ะ ต่อไป หัว หัว ต่อไปเราจะทำเป็นจังหวะ หัว หัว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  ตึกโตโตไหล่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 ตึกโตโตเอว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  โดยการใช้เสียงเพลงตัวนี้ นี่เลย หัวหัวหัว หัวหัวหัว ไหล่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 ต่อไปเอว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  หัวหัวหัวไหล่ไหล่ไหล่เอวเอวเอวหัวเนี่ยหัวหัวหัว ไหล่ไหล่ไหล่เอวเอวเอวไหล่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  ไหล่ไหล่ไหล่ หัวหัวหัว หัวหัวหัวเอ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 วหยุด อันนี้คือเป็นระบบ ประสาทสัมผัสที่เรา ฝึกกันนะครับ จำมันได้ไหมที่เราทำทุกเช้า
ทำเอง
ตักตัก มือมือตักตักมือ ตักตักมือมือตักตักมือทำสองรอบต่อไปตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือเพื่อนตรงข้ามนะครับ ทำสองรอบ ใครที่ทำดีเดี๋ยวครูบวกคะแนนเพิ่มให้ดีกว่า
ครูครับแต่ถ้าตบ ตักไม่ได้ตบตรงนี้ได้ไหม
ได้ฮะตักตบอันนี้ดีกว่าเนาะเพราะตักมันไม่ได้ตักตักมือมือตักตักมือพร้อม มือวาง เพื่อนเราทำยังไงเพื่อนอยู่ข้างหน้าตรงข้ามกัน หนึ่งสองไป มือมือตักตักมือ ตักตักมือมือตักตักมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนมือ ตักตักมือมือหมุนหมุนเพื่อนตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือ ตักตักมือมือเพื่อนเพื่อนมือ ดีมากปรบมือตัวเอง แสดงว่า ระบบประสาทสัมผัสเรากับกล้ามเนื้อแสดงว่าทำงานได้อย่างดีมากเลย วันนี้เรามาดูกระดูกมีกี่ชิ้นกันแน่ มีกี่ชิ้นแล้วก็มีกี่ประเภทด้วยกัน กระดูกของเราหลักๆจะมีอยู่2ประเภทก็คือจะเป็นกระดูกแกนกับกระดูกระยางกระดูกแกนของเราจะอยู่ที่ ศีรษะ กระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกซี่โครงเรียกว่ากระดูกแกน ส่วนกระดูกระยางจะอยู่บริเวณรอบนอกระยางไม่ว่าจะเป็นแขนขาข้อมือข้อเท้าจะอยู่เขาเรียกว่ากระดูกระยาง นี่ กระดูกแกน จะอยู่ที่นี่แหละที่ครูบอกจะมีทั้งหมด80ชิ้นด้วยกัน กระดูกนี้มีความสำคัญยังไงจะช่วยเป็นจุดศูนย์ถ่วงแกนกลางของเรา นักเรียนเห็นคนแก่ไหมเวลาคนแก่มีอายุเขาจะเป็นยังไงหลังเป็นยังไงครับ
หลังค่อม
หลังค่อมเพราะขาดอะไรนักเรียนคิดว่า
เพราะขาดกระดูกสันหลัง
เพราะขาดอะไร
กระดูกระยาง
ขาดแคลอะไร
แคลเซียม
ขาดแคลเซียมเพราะว่าร่างกายของเราเมื่ออายุมากขึ้นการทำงานก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับกระดูกแกนมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะเมื่อกี้
80 ชิ้น
80 ชิ้น มี ศีรษะ29สันหลังมี
26
ซี่โครงมี
25
25กระดูกอะไรเยอะสุด
กระดูก
เมื่อกี้นี่
กระดูก กระดูกศีรษะ
ถึงจะ กระดูกศีรษะมีทั้งหมด 29 ชีวิต เอ้ยทำไมจะไปเข้าฝันพี่นะเนี่ย อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับกูสอนอยู่ อ่ะกระดูกและยางมีทั้งหมดเอ้ยเท่าไหร่
126 ชิ้น
100เองเหรอ 126 ชิ้นนะครับ ประกอบด้วยแขน 64 แล้วก็ขา 62 นั่นเอง ส่วนข้อต่อจะมีอยู่ 2 ประเภท เคลื่อนไหวได้กับเคลื่อนไหวไม่ได้ ง่ายมากเลย เคลื่อนไหวได้ก็จะเป็นอะไรครับ พวกอะไร นิ้วมือ ข้อมือ ข้อเท้า ส่วนเคลื่อนไหวไม่ได้ก็จะเป็นพวกกระโหลก ศีรษะกระโหลกมันจะอยู่ตรงนี้ แต่มันเคลื่อนไหวไม่ได้นะ ต่อไป ครูจะให้นักเรียนท่อง เกี่ยวกับกระดูก กระดูกมีกี่ประเภทนะ
สอง
สองประเภทคือกระดูก
แก
แกนกับกระดูก
ระยาง
กระดูกแกนเราจะท่องว่า กระดูกแกน ศีรษะ สันหลังโครงพูดพร้อมกันหนึ่งสองไป
กระดูกแกนศีรษะสันหลังโครง
ต่อไป กระดูกระยาง กระดูกระยาง อะไร แขน ขา ข้อมือ กระดูกระยางหนึ่งสองไป กระดูกระยาง แขน ขา ข้อมือ พูดอย่างละสองครั้ง เริ่มจากกระดูกแกนก่อน กระดูกแกนสองครั้ง กระดูกระยางสองครั้งหนึ่งสองไป
กระดูก
แกน ศีรษะ สันหลังโครงเฮ้ย กระดูกแกน ศีรษะ สันหลังโครงกระดูกระยาง แขน ขา ข้อมือ กระดูกระยาง แขน ขา ข้อมือ ต่อไปเราจะใส่เพลงลงไปเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน ต่อไป เดี๋ยวฟังครูก่อนเดี๋ยวครูจะ กระดูกแกน ศีรษะ สันหลังโครงกระดูกและศีรษะ สันหลังโครงกระดูกระยาง
แขนขาข้อมือ
โอ้ยทำไมจะไปเก่งได้เลย เอาไหมเรื่องเดี๋ยวครูให้จังหวะช้าก่อน จังหวะช้า
บักยมเชี่ย
อย่างละสองครั้งนะครับ เชิดเชิด จังหวะ
กระดูกแกน
ศีรษะ สันหลังโครงกระ ดูกแกนศีรษะสันหลังโครง กระดูกรยางค์แขนขาข้อมือหยุด เดี๋ยวครูจะต้นให้ ต่อไปเราพูดครั้งละหนึ่งครั้งพอ ดูตัวอย่าง กระดูกแกนศีรษะสันหลังโครงกระดูกรยางค์ แขนขาข้อมือไปกระดูกแกนศีรษะสันหลังโครงกระดูกรยางค์ แขนขาข้อมืออีกรอบกระดูกแกนศีรษะสันหลังโครงกระดูกรยางค์ แขนขาข้อมือ ต่อไปครูเพิ่มจังหวะเร็วขึ้นสุดท้ายแล้ว ไปกระดูกแกนศีรษะสันหลังโครงเฮ้ยกระดูก
รยางค์แขนขาข้อมือ
หนึ่งรอบกระดูกแกนศีรษะสันหลังโครงกระดูกรยางค์แขนขาข้อมือ เอาเสียงปรบมือตัวเองหน่อยเร็ว เมื่อเรารู้แล้วว่าทำหน้าที่อะไรแล้วมีกี่ประเภท เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไป เล่นเกมกันนะครับ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปข้างล่างแต่เกมของเรานะครับ ก็คือจะให้นักเรียน หยิบแผ่นป้าย แผ่นป้ายมันจะมีแผ่นป้ายอย่างนี้มันจะมีกระดูกหลายๆอย่างนะครับก็จะเป็นกระดูกนิ้วเท้า กระดูกนิ้วมือกระดูกซี่โครงกระดูกแขนกระดูกแกนกลางเสร็จแล้วให้นักเรียน โยนลูกตะกร้อให้มันชนปึ้มโยนเสร็จปุ๊บหยิบแผ่นไหนก็ได้หยิบมาปุ๊บแล้วมาเสียบตรงที่กระดูกของเราถ้ากระดูกซี่โครงก็ใส่กระดูกซี่โครงเฮ้ยถ้ากระดูกซี่โครงต้องใส่กระดูกอะไร
กระดูกแกน
กระดูกซี่โครงเป็นกระดูกแกน เรามาสรุปอีกหนึ่งรอบ กล้ามเนื้อ มีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่งคือ
เคลื่อนที่
ใช้ในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวสอง
ทรงตัว
ส่งตัวสาม ป้องอะไร
ป้องกัน
ป้องกันอวัยวะต่างๆสุดท้ายคือผลิตเม็ดเลือด
ผลิต
ผลิตเม็ดเลือดนั่นเอง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทั้งหมดแถวตรง
ขอบคุณครับ